Mazda CX-5 2.2 XDL เกียร์ออโต้ 4WD ปี 2017 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock airbag พวงมาลัย multifunction push start แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD กล้องส่องถอยก็มีค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง 8,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างนะคะขนของได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ เบาะหลังพับได้สภาพดีประหยัดน้ำมันสุดๆ มี Inspection ยืนยันการันตีในคุณภาพนะคะ รถคันนี้ประวัติเกรด A เลยค่ะ เอกสารฉบับนี้คุณลูกค้าเก็บติดรถไว้ได้เลยนะคะ รับประกันให้เลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ